น้องมาแล้วนะ น้องน้องพลอยน้องเพชรมาแล้ว นี่นี่นี่ no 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 no
นางจบแล้วบ่ยาย ฮะ
ก็จบแล้วมือเช้าคือน่ะ
ไม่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  no no no
เต้าอย่างรู้ว่าบนหนจบ
เธอ เธอบัดเดียว
เขาไล่ร้องเพลงนะ
อ๋อ
เอาข้างในข้างในลูกเข้าในศาสตร์เลยเออ
ขายหยังขายให้น้องน้ำแน่ค่ะ เออแม่บ่เอาโทรศัพท์มามื้อนี้แม่มาเต้นหน้าห้างโอ้แม่มาฟ้อนน้ำเพิ่น หมอลำว่าสิมื้อแรกก็สิฟ้อนอีก
โอ้มีการมักแห่มโหรี ข่อยวานเพิ่นว่าในแห่ว่าจะไปแห่จังไหนเพิ่นแห่แล้วแล้ว
ผู้ข่อยไปแห่ไปฟ้อนอ้อมบ้านม่วนหลาย มื้อแลงก็สิฟ้อนหน้าห้างอีกโอ้ยบ่อายเด้อเอาฟ้อนหลาฟ้อนมักฟ้อนแจนแหลนแจนแจนแหลนแจนแลนแจนแหลนแจน
ไม่ได้เนาะ
หรือยายยังเนาะฟ้อนแม่นดีคือหยังนี่
เอาแม่อยากอายเฮ็ดหยังแม่ม่วนคือหยัง
เขาบ่ได้กินเหล้ากินยาเขาบ่ได้หยัง
แต่เบิ่ง
โอ้ย
เขา
ขา
no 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 no
แต่เบิ่งขานี่
ตาตาตาน้องนะลูก
เด็กจันมึงก็เบิ่งลูกมึงเฮ็ดนี่
แม่แม่
บ่อายเด้อแม่อายซื่อบ่ได้กินเหล้าเมายา
เฮ้ ย นางนี่แม่บัดนี้ก็เอาให้เขาละกินแม่อ้าวกิน กินนั่นขาเจ้าลงนี่ละ กินเลยจ้านั่นละถูกต้อง
มา
เออ
อามาโน
วันนี้วันที่ยี่สิบโอ้ยไม่ใช่
มา
เจ้า
เก้า
มา
พรุ่งนี้ยี่สิบนะ
อยู่หันลาบ่ต้องขึ้นมาเด้อ อยู่นั่นเลย
ยีหลาบ่ไปเด้อ มามามาไอโอเต้เล่นนะนี่ไอโอเต้ดิ
จันลันจันลันจันลันจัน
ขนมหลายเด้
ขนมหลายเทเดพนักงาว่ะ
ต้องตก
พอ พอโตโตดูนี่โต
ยาแจน่ะขนมมาให้ได้หลายจ้ะ
โตโตบังยาแจนเฮ็ด เห็นบ่โต เห็นบ่เห็นบ่จังเห็นบ่
บ่เป่าให้น้องเลยเด้อ เอาเป่าให้น้องเลยเด้อโตเด้อ แต่ละแต่ละแต่ละแต่แต่ละแต่บักลาออกมาเดินทางมามือแรงมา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 
จับจับจับเลยจับ
เร็วเร็วเร็ว อีพ่อมาส่งยามมื้อ อีพ่อมาส่งยามมื้อคืนยามเวทอีพ่อเฮ็ดงาน
เออ เจ้าเฮ็ดจังไหนอยู่พ่อเจ้าคือ คักแท้ เจ้าคือหมากใหญ่แท้ บอกกับน้องจะค้ำแน่เอาบอกกับน้องจะค้ำแน่นี่น้องจะค้ำแน่นี่บอกกับน้องหลาจะค้ำแน่นี่
เขาเอารถยังมาเฮ็ด มาเด้อมาเด้อ ขนมในหลายเจ้าลูกละ
โอ้ยบอกเลยสักคำเดียวนะสามเทียเหรอ